Top of the World วันนี้ วันเสาร์ชมปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ความสวยงามของแสงเหนือที่แวนคูเวอร์ ได้เห็นกันแบบเหนือความคาดหมาย ข้ามซีกโลกไปชมแสงใต้ที่ทัสมาเนีย ฟังเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจของแสงเหนือและแสงใต้ว่าเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ปิดท้ายด้วยความอร่อยอร่อยของขาปูยักษ์คิงครับเนื้อสดสดหวานหวานๆติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับ Top of the World นะครับ เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลาสบายๆ ช่วงสายวันเสาร์วันอาทิตย์เวลา 10:25 นนะครับ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกในรอบ 3 สัปดาห์ที่ผมและพี่ทะเกิงเนี่ยได้มาจัดรายการคู่กันอีกครั้งหนึ่งหลังจากต่างคนต่างเดินทางไปคนละประเทศนะครับ สวัสดีครับพี่ทะเกิงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ เราก็เดินทางกันไปคนละมุมโลกเลยนะ
ครับ
ผมเพิ่งไป阿拉สกาสหรัฐอเมริกามาพี่ตะเกิงไปรัสเซีย
ก็สองประเทศนี้ก็รอบโลกแล้วนะ around the world แล้วนะ
จริงๆแล้วสองประเทศนี้ต้องถือว่าอิทธิพลนี่มันครอบคลุมทั่วโลกเลยนะเพราะมันคือสองขั้วการเมืองหลัก
ใช่คุณดู แผนที่เนี่ยฉากใหม่ของเราเนี่ยคุณไป阿拉สก้าที่นี่ถูกไหม
อันนี้คือเกือบจะเรียกได้ว่า
อ่าเสร็จแล้วเนี่ย
ตะวันตกสุดของแผนที่โลก
ผมก็มารัสเซียเนี่ยคุณดูรัสเซียเนี่ยยาวมาถึงนี่เลย
ครับ ใช่
ถ้าคุณเอาลูกโลกเนี่ยเป็นวงกลมเนี่ยนะพอเอาแผนที่หมุนเข้าหากันเนี่ย阿拉สก้าเนี่ยนะมันแทบจะมาจดฝั่งนี้เลย
ใช่ใช่ใช่ก็阿拉สก้าก็เป็นของรัสเซียมาก่อน
ใช่ไง
ก่อนที่รัสเซียจะขายให้อเมริกาเพราะฉะนั้นนี่阿拉สก้านี่จริงๆ阿拉สก้าเนี่ยใกล้รัสเซียมากกว่าอเมริกาอีกนะพี่เกิน
<laughs> ครับ
คิดดูดิว่าเดิมมันเป็นของรัสเซีย
อืม
อยู่ใกล้รัสเซียแต่ว่าอยู่ติดกับแผ่นดินของแคนาดาแล้วก็อเมริกาซื้อมาครอบครองเป็นรัฐที่49
ก็คิดดูว่าคุณไป阿拉สก้าผมไปรัสเซียเราไปกินคุณไปกินปู阿拉สก้าผมไปกินปูรัสเซีย
อ่า มัน
ซึ่งมันก็คือ
ก็คือ King Crab เหมือนกัน
เหมือนกัน
ใช่ครับแต่เมื่อกี้พี่ตะเกิงลุกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเก้าอี้ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยอันนี้คือฉากใหม่ของเรานะครับซึ่งจะต่างจากฉากเวลาที่เราถ่ายที่สำนักงานของ Around The World ทุกทีนะครับอันนี้ก็ยังอยู่ที่สำนักงาน
<laughs> ครับ
Around The World อยู่เพียงแต่ว่าเราตกแต่งฉากใหม่เพื่อให้เปลี่ยนตาบ้างเพราะว่าเรา มีใช้ฉากเดิมมาหลายต่อหลายครั้งแต่ที่สำคัญเนี่ยเรายังไม่ลืมซอฟต์พาวเวอร์นะพี่ตะเกิงลุกขึ้นปุ๊บเนี่ยเห็นซอฟต์พาวเวอร์นี่เลย
ครับ
อิงหลังพี่ตะเกิงอยู่เขาเรียกหมอนขิดใช่ไหม
หมอนอิง ใช่นอนหมอนขิก
หมอนขิดหมอนขิดขิดหรือขิก
อ่ะขิกมันเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ
ขิกไม่ใช่แล้วพี่ขิกนั่นประหลัดขิกอันนี้หมอนขิดขิดขิดที่
ขิก <laughs> โอเค ไม่รู้ไม่เคยนอน
เหมือนสู่ขิดอย่างเงี้ย อันนี้
อ๋ออันนี้มันเป็น
หมอนขิดแล้วก็ปอกของหมอนนี่เป็นเสื่อ
หุ้มเข้าไปนะฮะหน้านอนหน้านอนหน้านอน
หุ้ม บนหมอนขิดเพลินที่เกินลุกขึ้นมาพอดีก็เลยเห็นว่าฉากของเราเนี่ยปรับเปลี่ยนผมไปที่ผ่านมาผมไป阿拉สก้าพี่เตเกิงไปรัสเซียซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เตเกิงกลับมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับรัสเซียเกี่ยวกับ阿拉สก้าเนี่ย2 สัปดาห์ที่ผ่านมาผมก็เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปเยอะเลยนะเกี่ยวกับ阿拉สก้า
คุณจะแจกของไหมวันนี้
แจกแน่นอนว่าในทริปที่阿拉สก้าเนี่ยเรา
ให้ผมเป็นคนถามคำถามไหม
ได้เลยพี่
โอเคคุณจะแจกอะไร
แก้ว Starbucks จากสาขาแรกของโลกก่อนพี่เอิญจะถามคำถามเปิดให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับว่าของรางวัลที่เราแจกนี่จริงๆมี2ใบแต่ว่าทีแรกเอามาวางไว้บนโต๊ะนี้แล้ว2ใบแต่เผอิญว่าทางโปรดิวเซอร์เขาบอกว่ามันรกเพราะออกไปใบหนึ่ง <laughs> เราก็เลยเอาเหลือใบนึงก็ใบก็เลยต้องมานั่งแกะกล่องให้ดูเพราะถ้าวาง2ใบมันจะเป็นอันหนึ่งอยู่ในกล่องอันหนึ่งไม่อยู่ในกล่อง นะครับซึ่งนี่อันนี้เป็นแก้วจาก Starbucks สาขาแรกของโลกเลยนะตอนเปิดเขาคงไม่นึกหรอกว่ามันจะกลายเป็นชื่อเสียงโด่งดัง
คือแก้วใบเนี้ยคือถ้าบอกว่าเราแจกแก้วใบเนี้ยคุณผู้ชมก็คงไม่อยากได้นะ
ถ้ามองด้านนี้นะ
<laughs> แต่บอกเอาโลโก้มาใส่เนี่ย ทุกคนก็กำลังจะจ้องจะตอบแล้วให้ตอบเข้าไปที่ไหน
เดี๋ยวก่อนนะก่อนอื่นบอกก่อนว่าแก้ว Starbucks อันนี้บางคนอาจจะ Starbucks ปลอมเปล่าทำไมโลโก้มันไม่เหมือนต้องบอกก่อนว่า
Original เขาเนี่ยเป็นโลโก้แบบนี้
อันนี้คือโลโก้แรกของ Starbucks ตอนที่เปิดสาขาแรกนะครับซึ่ง เนื่องจากผ่านกาลเวลามานานเนี่ยนางเงือกนี่ก็จะยันยานหน่อยเพราะว่าแต่ว่าปัจจุบันนี้นางเงือกที่อยู่บนโลโก้ Starbucks นี่ไม่ใช่รูปแบบนี้ละแต่นี่คือโลโก้ดั้งเดิมเลยแล้วภายในแก้วเนี่ยก็จะเขียนชัดเลยว่า The First Starbucks Store นะครับซึ่งสามารถที่จะ ดูได้ว่าเขียนไว้ชัดเจนก็เป็นแก้วที่เหมาะกับคนที่ชอบเป็นคอกาแฟชอบดื่ม Starbucks แล้วก็เป็นนักสะสมแก้ว Starbucks จากที่ต่างๆของโลกแต่ว่าไม่ว่ามาจากเมืองไหนของโลกก็ตามเนี่ยแก้ว Starbucks ที่น่าจะน่าเก็บที่สุดก็น่าจะเป็น Starbucks ที่มาจากสาขาแรกของโลกนะ
ครับ
คำถามพี่ตะเกิงคือ
คำถามผมนะฮะกล้องตามมานี่
พี่จะเตะไฟอีกนะ
กล้องตามมานี่คุณเห็นแผนที่นี้ไหมครับ
ครับ
เห็นตรงนี้ไหมครับผมจะถามคุณผู้ชมอะ ว่าตรงนี้เกาะอะไร
ให้ระบุชื่อเกาะหรือเปล่าหรือ
ให้ระบุชื่อเกาะไปเลย
โอเคชื่อเกาะเลยนะ
ง่ายมากเลยนี่คือมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ
ครับ
นี่คือประเทศสหรัฐอเมริกาครับนี่คือเม็กซิโกครับนี่แคนาดานี่阿拉สก้าตรงนี้แล้วตรงเนี้ยอยู่ดีๆเนี่ยเขามีเกาะอยู่ตรงเนี้ย ถามว่าเกาะอะไร
โห
ไม่ใช่ญี่ปุ่นไม่ใช่ไต้หวันไม่ใช่ฮ่องกงมันอยู่แถวเนี้ยอยู่ในแปซิฟิก
เป็นคำถามง่ายมากเลยครับ <laughs> ก็สำหรับคุณผู้ชมที่จะตอบว่าเกาะอะไรนะครับก็ส่งเข้ามาในคอมเมนต์ใน Facebook ของ Around the World ทีนี้ คุณผู้ชมที่ดูทางทีวีเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้เคยติดตาม Facebook ของ Around the World เข้าไปที่ Facebook แล้ว search หา Around the World ไทย
ครับ
นะครับก็จะเจอภาพที่เป็นโลโก้ของ Around the World คลิกเข้าไปสามารถติดตามเรื่องราวของ Top of the World และเรื่องราวของการท่องเที่ยว เวลาผมพี่สเกิงไปเที่ยวประเทศไหนๆก็ตาม มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวของประเทศต่างๆ หรือเมืองต่างๆ เราก็จะเอามาใส่ไว้ในแฟนเพจของ
ครับ
Around the World นะครับก็ไปตอบคำถามเพื่อเอาแก้ว Starbucks อันนี้นะครับ ซึ่งเรามีผลิตเพียงแค่ 2 ใบนะครับ ที่ต้องเรียนอีกเรื่องหนึ่งพี่เกิดทราบไหมว่าแก้ว Starbucks ไม่ว่าอันนี้ก็ตามหรือสาขาไหนก็ตาม <laughs> ทั่วโลกเนี่ยทุกสาขาของ Starbucks แก้วที่เป็นเซรามิกแบบนี้เนี่ยผลิตจากประเทศเดียวกันทุกเมืองทั่วโลกเลย
ครับ
ให้ทายผลิตจากประเทศอะไร
ประเทศไทย
ประเทศไทย อันนี้คือความภาคภูมิใจของคนไทยจริงๆ พลิกดูได้พิสูจน์ได้ว่า Made in Thailand จริงๆเนี่ยลองดูได้เลยนะครับ
อะไรน่าจะเอาตรงนี้มาเป็นคำถามนะเมื่อกี้
<laughs> ซึ่งผมก็ไปสังเกตมาแล้วเพราะว่าด้วยความที่เดินทางไปรอบโลกนะแต่ผมไม่ได้สะสมแก้ว Starbucks เนี่ยเวลาไปเที่ยวเมืองไหนก็ตาม ก็จะเดินเข้าไปร้าน Starbucks แล้วก็หยิบแก้วเขาขึ้นมา แล้วก็พลิกก้นดูแล้วก็จะออก Made in Thailand Made in Thailand ทุกที่อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่
แล้วคุณรู้ไหมว่าโรงงานอยู่แถวไหน
น่าภาคภูมิใจ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะราชบุรี
ราชบุรี
ใช่ไหมครับ เราไปสั่งทำ
แถวนั้นน่ะ
Starbucks Around the World นะครับ
<laughs> อ๋อไปซื้อแถวคลองถมก็มี
ทีนี้ไอ้ที่พิเศษที่อยากจะพูดถึงในสัปดาห์นี้ครับ ก็คือจริงได้พูดไปบ้างแล้วแต่พูดไปนิดเดียวก็คือว่าช่วงที่ผมเดินทางไปที่阿拉สกาเนี่ยพี่เกิง
อืม
วันเราเดินทางวันที่ 9 ใช่ไหมเราไปถึงที่แวนคูเวอร์วันที่ 9 เราเที่ยวแวนคูเวอร์วันที่ 10 วันที่ 11 เราลงเรือออกจากแวนคูเวอร์มุ่งหน้าไปที่阿拉สกาที่วันที่
อืม
11 นี่คือวันเสาร์ที่ 11เนี่ยมันเกิดปรากฏการณ์ที่ทั่วโลกเนี่ยตื่นตะลึง ต้องเรียกว่าทั่วโลกตื่นตะลึงเลยเพราะว่าเกือบประมาณเกือบค่อนโลกอ่ะ
อืม
สามารถมองเห็นแสงที่เรียกว่าออโรราได้
ครับ
ทั้งแสงเหนือและแสงใต้คือหลายที่เลยเห็นกันอย่างชัดเจนมากอย่างเช่น ที่เขาบอกว่าแม้แต่ที่อังกฤษก็ยังสามารถเห็นได้ที่
อินเดียก็เห็น
เฮ้ยอินเดียมีเห็นด้วยเหรอ
มีตรงใกล้ๆกับ
ออโรราของจริงนะ อ๋ออินเดียตอนเหนือที่อยู่ทางซีกเหนือหรือแม้แต่
ภูเขาหิมาลัยใช่
นครซานฟรานซิสโกเขาก็เห็น แสงเหนือกันก็ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่เราเดินทางอยู่ที่แวนคูเวอร์
ครับ
ซึ่งโดยปกติแล้วแวนคูเวอร์ก็ไม่ใช่เมืองที่เห็นแสงเหนือนะพี่เกิง แต่ว่าวันนั้นเนี่ยโหเราเห็นแสงเหนือกันแบบเต็มฟ้าเลยก็คือพอวันเสาร์ที่ 11 ประมาณบ่ายๆมันมีข่าวว่าคืนนี้เนี่ยจะเกิดปรากฏการณ์พายุสุริยะที่ถือว่ารุนแรงที่สุดเราก็จะมีโอกาสเห็นเนี่ย
ครับ
ในหลายที่ซึ่งพอมันเกิดปรากฏการณ์พายุสุริยะเนี่ยมันก็เกิดขึ้นแล้วทั้งซีกโลกเหนือซีกโลกใต้เห็นอย่างในเมืองควีนส์ทาวน์ที่ ที่นิวซีแลนด์ปกติก็ไม่ใช่เมืองที่จะสามารถเห็นแสงใต้ได้ก็เห็นนะครับซึ่งปรากฏการณ์นี้ก็จะเป็นปรากฏการณ์ที่เขาบอกว่า
อืม
นานๆจะเกิดทีหนึ่ง
ครับ
ซึ่งพวกเราก็โชคดีเพราะเที่ยงวันนั้นมันมีข่าวว่าคืนนี้จะเกิด เจ้าบูมสตาฟเราที่ไปกับทริป 阿拉สกาเนี่ยก็บอกทุกคนในกลุ่มเลยว่าคืนนี้รอดูแสงเหนือกันแต่ว่า ช่วงที่เราไปมันเป็นช่วงเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วกว่าที่จะมืดเนี่ยมันก็ปาเข้าไป4 ทุ่มอ่ะ
อืม
พอมันมืดเราขึ้นมาที่ดาดฟ้าเรือ โหฝรั่งเต็มเลยนะที่เกิดฝรั่งก็รอดูกันทุกคนก็เฮกับแสงเหนือที่มา
เรือเอียงเลยไหม
ไม่เอียงเพราะมันกระจายทั้งงานเรือทั้งเพดานเรือพี่เพราะว่าคนเนื่องจากมันสามารถเห็นได้จากทั้งฟ้าเห็นได้ทั่วเลยแล้วเราก็ถ่ายรูปกันมันเลยจำได้ว่าคืนนั้นเนี่ยผมถ่ายรูปกันถึงประมาณ ตีหนึ่งตีสองอ่ะนี่คือปรากฏการณ์ของ
ครับ
แสงเหนือซึ่ง ต้องบอกต้องเรียนคุณผู้ชมว่า รอบ12 ปีเนี่ยมันจะมีอยู่2ปีในรอบ12ปีซึ่งเรามีโอกาสที่จะเห็นแสงเหนือแสงใต้เนี่ยได้มากที่สุด
ครับ รุนแรงมากันเต็มฟ้า
รุนแรง คือสาเหตุการเกิดแสงเหนือแสงใต้เนี่ยมันเกิดจากจุดดับของดวงอาทิตย์ซึ่งมันอยู่ด้านหนึ่งแล้วทุกๆ12ปีในดวงอาทิตย์มันคือโลกเนี่ยโคจรรอบดวงอาทิตย์แต่ในขณะเดียวกันในดวงอาทิตย์มันก็โคจรรอบตัวมันเองเหมือนกัน ทีนี้จังหวะที่มันโคจรรอบตัวเองแล้วด้านที่เป็น คือดวงอาทิตย์โคจรรอบตัวเองเนี่ยมา กับโลกที่โคจร รอบดวงอาทิตย์เนี่ยรอบปีมันก็เหมือนรอบปีนักษัตรคือ 12ปีมันจะครบรอบหนึ่งเพราะ12ปีเนี่ยมันจะมีด้านของดวงอาทิตย์ที่มีจุดดับเนี่ย
อืม
หันเข้ามาหาโลกอยู่ประมาณ2ปี
ครับ
ซึ่งจุดดับเนี่ยแหละมันเป็นจุดที่คือแสงของดวงอาทิตย์มันออกมาไม่สม่ำเสมอมันก็เกิดความแปรปรวนของรังสีของคลื่นต่างๆของดวงอาทิตย์ที่ส่องมายังโลกพอมันเกิดความแปรปรวนตรงนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เกิดแปรปรวนการแปรปรวนของ คลื่นแม่เหล็กโลกทั้งทางขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้
อืม
อันนี้คือปรากฏการณ์พายุสุริยะโอกาสที่จะได้เห็นแสงเหนือแสงใต้มันเริ่มตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วละพี่ตะเกิดก็ไปเที่ยวมาอย่างผมไปเที่ยวล่องเรือกับพี่ม้ามาเนี่ยก็เห็นแสงเหนือเต็มเลยพี่ตะเกิดไปเที่ยวไปจับปู
ครับ อืม ครับ ฟินแลนด์
ฟินแลนด์ก็เห็นเต็มๆมากันเต็มนะครับซึ่งปีนี้เราก็เลยจะจัดทริปที่จะไปดูแสงเหนือและแสงใต้กันอย่างเต็มๆเลยเพราะว่าเราถือว่าจากเมื่อปลายปีที่แล้วจนกระทั่งถึงปลายปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นช่วง2ปีอย่างที่เรียนว่าจะมีโอกาสเห็นแสงเหนือและแสงใต้มากที่สุดเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าจะมาเรียนคุณผู้ชมให้ทราบว่าเราจะพาไปชมแสงเหนือแสงใต้กันที่ไหนบ้างครับ
ก็มากันเต็ม
เที่ยวกันที่เกาะทัสมาเนียพักโรงแรมสบายๆบางคืนอาจจะมีบางคืนที่ต้องนั่งรถออกไปตามล่าหาแสงใต้แต่ก็จะมีบางคืนที่เรานอนในรีสอร์ทที่เป็นอุทยานที่คือเหตุที่ต้องออกไปนั่งรถดูแสงใต้เนี่ยเพราะว่าถ้า บรรยากาศมันไม่มืดพอมันดูไม่ได้ก็ต้องออกไปนอกเมืองแต่ว่าจะมีบางคืนที่เรานอนในเขตอุทยานแห่งชาติซึ่งมันมืดสนิท
อืม
มันก็สามารถที่จะเห็นแสงใต้ได้โดยที่ไม่ต้อง ออกไปล่าซึ่งก็เรียนเชิญคุณผู้ชมนะครับซึ่งเขาบอกว่าโอกาสที่จะเห็นแสงใต้ได้ดีที่สุดเนี่ยควรจะไปภายในเดือนสิงหาคม
ครับ
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยวตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรมที่พักรถเช่าหรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่านเราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลกเพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องานปรึกษาเรามาได้ที่ 061-421-0110 061-421-2680 หรือทาง LINE @aroundtheworldtour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ 90 บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ 120 บาท สั่งซื้อได้ที่ 061-421-0110 และ 061-421-2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
กลับมาต่อกันในช่วงที่ 2 นะครับกับ Top of the World นะครับคำถามสัปดาห์นี้ก็คือเกาะที่อยู่ตรงบริเวณในแผนที่ที่เป็นฉากใหม่ของเราถือโอกาสฉลองฉากใหม่ด้วยกัน <laughs> แจกแก้ว Starbucks จากสาขาแรกของโลกนะครับซึ่งในทริปเนี่ยผมไป阿拉สกาเสร็จแล้วก็มาปิดท้ายทริปที่ซีแอตเทิล
ฮะ ครับ
ซึ่งสถานที่ตั้งของ Starbucks สาขาแรกของโลกเนี่ยอยู่ที่ตลาดในเมืองซีแอตเทิลตลาดที่ชื่อว่า Pike Place ซึ่งเป็นตลาดขายผักผลไม้ดอกไม้สวยๆที่ตลาด Pike Place เนี่ยนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าตอนที่เขาตั้ง Starbucks ขึ้นมาเนี่ยตั้งในปีพ.ศ. อะไรอ่ะ1912 นะครับตอนนั้นเขาคงไม่ได้นึกหรอกว่าร้านกาแฟในตลาดเนี่ยมันจะกลายเป็นร้านกาแฟที่ฮิตติดไปทั่วโลกนะครับทีนี้เราพูดถึงแสงเหนือแสงใต้กันมาไปแล้วเนี่ย
ครับ
ต้อง เรียนคุณผู้ชมนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยเราไม่เคยจัดทริปไปดูแสงใต้เลยเพราะว่าแสงใต้เนี่ยมันไปดูได้ยาก
อืม
เนื่องจากว่าพื้นที่ที่ดูแสงเหนือได้เนี่ยคือบริเวณเหนือเส้นอาร์กติกขึ้นไปที่พื้นที่ดูแสงเหนือได้เนี่ยโหมันมีเยอะมากมันที่เป็นแผ่นดิน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรัสเซียก็มีทางแถบประเทศแถบสแกนดิเนเวียนอร์เวย์สวีเดนเดนมาร์กมีพื้นที่ให้ดูแสงเหนือเยอะนะครับไอซ์แลนด์กรีนแลนด์แคนาดา阿拉สกานี่คือบริเวณพื้นที่ที่เป็นแผ่นดินที่อยู่ในจุดที่ดูแสงเหนือได้หมดเลยแต่แสงใต้เนี่ยพื้นที่ดูได้เนี่ยมันมีแผ่นดินน้อยพื้นที่ส่วนใหญ่มันเป็น
อืม ครับ
มหาสมุทรแอนตาร์กติก
ครับ
นะครับซึ่งแต่ว่าพอปีนี้เนี่ยโอกาสที่จะเห็นมันเยอะเราก็เลยเป็นปีแรกที่ Around the World จัดทริปไปชมแสงใต้เราจะจัดไปชมแสงใต้กันที่ทัสมาเนียพี่เกิง
วันที่
ทัสมาเนียเนี่ยเราจะจัดไปในวันที่ 22 สิงหาคมถึง 1 กันยายน
ครับ
คือทัสมาเนียเนี่ยมันอยู่ใต้ ออสเตรเลีย แล้วเราก็ต้องไปใต้สุดของเกาะทัสมาเนียตรงจุดที่มีโอกาสเห็นแสงใต้ที่ต้องเรียนทั้งคุณผู้ชมแล้วพี่ตะเกิงว่า ปกติโอกาสจะเห็นแสงใต้เนี่ยมันไม่ง่ายมันยากกว่าเห็นแสงเหนืออีก <laughs> ซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติซึ่งเราไม่สามารถกดรีโมทคอนโทรลสั่งได้แต่ว่า พอปีนี้และปีหน้ามันมีโอกาสเห็นแสงเหนือและแสงใต้มากเนี่ยเราก็เลยอ่ะไปเราไปทัสมาเนียเลย
ไปวัดดวงกันดู
ไปวัดดวงกันดูเพราะว่าตั้งแต่เราเรือจัดทริปไปดูแสงเหนือมาเนี่ย ยังไม่เคยมีทริปไหนเลยที่ไม่เห็นแสงเหนือ แต่ว่าจะเห็นน้อยเห็นมากเท่านั้นเองแต่ทุกทริปเนี่ยเห็นแสงเหนือทั้งหมดซึ่งทริปนี้ เราก็จะบินโดยการบินไทย
ครับ
บินตรงไปลงที่เมลเบิร์น จากเมลเบิร์นเราต่อเครื่องในทันทีเพื่อไปลงที่เกาะทัสมาเนีย
อืม
เที่ยวกันที่เกาะทัสมาเนียพักโรงแรมสบายๆบางคืนอาจจะมีบางคืนที่ต้องนั่งรถออกไปตามล่าหาแสงใต้แต่ก็จะมีบางคืนที่เรานอนในรีสอร์ทที่เป็นอุทยานที่คือเหตุที่ต้องออกไปนั่งรถดูแสงใต้เนี่ยเพราะว่าถ้า บรรยากาศมันไม่มืดพอมันดูไม่ได้ก็ต้องออกไปนอกเมืองแต่ว่าจะมีบางคืนที่เรานอนในเขตอุทยานแห่งชาติซึ่งมันมืดสนิทมันก็สามารถที่จะเห็นแสงใต้ได้โดยที่ไม่ต้อง ออกไปล่าซึ่งก็เรียนเชิญคุณผู้ชมนะครับซึ่งเขาบอกว่าโอกาสที่จะเห็นแสงใต้ได้ดีที่สุดเนี่ยควรจะไปภายในเดือนสิงหาคม
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่า ช่วงฤดูหนาว มันจะมีเวลาที่ฟ้ามืดเนี่ยมากกว่า
อืม
ฤดูร้อนเพราะฉะนั้นคนที่ไปดูแสงเหนือหรือแสงใต้เนี่ยจึงมักจะต้องไปดูในฤดูหนาวทีนี้แสงใต้มันเกิดขึ้นในซีกโลกใต้ฤดูหนาวมันก็ตรงข้ามกับซีกโลกเหนือสิงหาคมนี่คือช่วงกลาง ฤดูหนาวเป๊ะๆเลย
ครับ
ของทัสมาเนีย
หนาวแค่ไหน
ก็ หนาวพอสมควรแหละผมว่า ประมาณ0 องศาประมาณนั้นนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าคนที่ไปดูแสงเหนือและแสงใต้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าพอไปดูแล้วมันก็ต้องยอมหนาวเพราะว่าถ้ามันไม่ใช่ฤดูหนาวมันก็ไม่ใช่ฤดู
โอ้พอแสงเหนือมาหรือแสงใต้มานะ
ลื
ลืมหนาวกันหมด
มความหนาวกันหมดแหละแม้แต่ตัวผมเองเวลาดูแสงเหนือแสงใต้บางทีเราก็ถ่ายรูปเพลินถ่ายไปถ่ายมาพอนึกออกว่าหนาวก็เฮ้ยมันหนาวก็รีบวิ่งเข้าไปในที่ร่มที่อุ่นๆนะครับ ก็ <coughs> เราจะมีทริปไปชมแสงใต้นี่เรียนเชิญนะครับวันที่ 22 สิงหาคมถึง 1 กันยายน
ครับ
นะครับส่วนแสงเหนือเนี่ยปีนี้เราก็จะไปดูแสงเหนือกันโดยปกติเราจะไปดูแสงเหนือกันที่นอร์เวย์ที่สวีเดนที่พวกนี้นะครับซึ่งปีนี้เนี่ยการดูแสงเหนือที่นอร์เวย์ก็จะพิเศษนิดหนึ่ง ที่เราจะดูแสงเหนือโดยล่องเรือสำราญ
ครับ
ทีนี้เรือสำราญที่เราล่องเนี่ยมันจะไม่ใช่เรือสำราญขนาดใหญ่แบบ Princess Cruise หรือ Celebrity Cruise หรือ Royal Caribbean แต่ว่ามันจะเป็นเรือสำราญขนาดที่ไม่ใหญ่นักนะครับเป็นเรือสำราญที่เอาไว้วิ่ง <coughs> ลัดเลาะชายฝั่งแถวแถว นอร์เวย์เท่านั้นเองเป็นเรือสำราญที่เอาไว้
ครับ
ดูฟยอร์ดเป็นหลักก็เรือสำราญที่เราใช้ปีนี้เนี่ยชื่อว่า Havila Castor นะครับเราจะบินจากกรุงเทพเนี่ยไปที่ออสโล จากออสโลเราก็จะ <coughs> นั่งเครื่องต่อไปที่เมืองทรอมไฮม์เมืองทรอนไฮม์เนี่ยเป็นเมืองเก่าแก่ของนอร์เวย์
ครับ
เป็นเมืองหลวงเก่า
เป็นเมืองหลวงเก่า
เป็นเมืองหลวงเก่าก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานมีพื้นที่ที่มีธรรมชาติที่สวยงามนะครับซึ่งเราก็จะลงเรือที่เมืองทรอมไฮม์เราก็เที่ยวไปตามเมืองที่ได้เห็นแสงเหนือต่างๆเมืองทรอมโซอย่างเงี้ย
อ่า
เมืองทรอมโซนี้ได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่เป็นเมืองหลวงของการดูแสงเหนือผมไปเมืองทรอมโซทุกครั้งที่ผมไปเนี่ยพี่ถึงไม่เคยมีครั้งไหนไม่เห็นแสงเหนือเลยเคยไปเมืองทรอมโซเนี่ยแล้ว ตอนกลางคืน เดินอยู่กลางถนนแสงไฟสว่างๆเนี่ย
ครับ
แสงเหนือมันมาชัดเจนที่เมืองทรอมโซขนาดที่เห็นได้ด้วยตาเปล่ากลางเมืองอ่ะก็เคยมีมาแล้วเพราะทรอมโซนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องการชมแสงเหนือ แล้วเรือเนี่ยก็จะไปจบที่เมืองคีคาเนส
ครับ
เมืองคีคาเนสพี่เกิงเคยไปจับปูมาแล้ว
คิคเนสมันจะอยู่ทางด้าน บาเรนซี
ครับ
คือทางด้านเหนือสุดของ นอร์เวย์แล้วมันติดกับชายแดนรัสเซียซึ่งปัจจุบันเนี่ยณวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยนอร์เวย์ปิดชายแดนไม่ให้คนรัสเซียเข้ามาเที่ยวที่คิคเนสแต่ว่าปูอลาสก้ายังคงมาอยู่ที่
<laughs> นอร์เวย์ ว่ายไปว่ายมาอยู่
ยังคงมาอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปที่นั่นเนี่ยก็น่าจะได้กินปูนะมี king crab ด้วย
โอ้ได้ทานแล้วเราได้นั่งเรือออกไปเพื่อจะไปจับปู king crab เนี่ยแหละ
ครับ
ก็คือถ้าอยู่阿拉斯ก้าเขาเรียก阿拉斯ก้าพออยู่ทางนี้เนี่ยจะมาเรียก Norway crab ก็ไม่ได้ผมก็เรียกว่า king crab ก็แล้วกัน <laughs> นะครับก็จับขึ้นมาซึ่งภาพการจับปูก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นกันในรูปภาพจับขึ้นมาเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนกระชังใหญ่แล้วก็จะมีปูติดขึ้นมาเยอะแยะมากมายปูเนี่ยเขาก็พอหลังจากจับเสร็จเนี่ยเราก็ไปเที่ยวไปชมอย่างอื่นๆอันนี้เนี่ยเราจะออกเดินทางไปเดือนตุลาคมพี่จะเกิงออกเดินทางวันที่
ครับ อันนี้ไปเดือนไหนนะ อ่า
28 ตุลาคมถึงวันที่ 6 พฤศจิกายน
ครับ
นะครับแต่ว่าเนื้อปูเนี่ยคือบางคนบอกว่า <coughs> ไปจับขึ้นมาสงสารมันตอนไปจับเนี่ยเราไปกับเขาแต่ช่วงที่เขาเอาไปทำอะไรเนี่ย
อืม เราไม่เห็นหรอก
เราไปเที่ยวไปทำอย่างอื่น <laughs> แล้วพอเราไปทำอย่างอื่นเสร็จสักประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงเรากลับมาเนี่ย ปู
มันก็จะมานอนรอเรา มันไม่ได้หนีไปอังกฤษนะ <laughs> ไม่ได้หนีไปดูไบไม่ได้หนีตาม ตะเข็บชายแดนนะแต่มันจะมานอนรอเรารับประทานเนี่ยอยู่บนโต๊ะอาหาร คราวนี้เนี่ยมันเยอะขนาดที่เราสามารถจะรับประทานกันได้อย่าง ไม่จำกัด แต่ละท่านที่ทานกันได้ไม่อั้นเลยจำได้พี่ตะเกิงไปคราวที่แล้วเนี่ยพี่ตะเกิงมีบางท่านทาน6ขา
คืออันนั้นเนี่ย ให้รางวัล คือให้รางวัลว่าถ้าใครทานขาปูได้มากที่สุดไม่จำกัดขานะ
ใครทานได้เยอะที่สุด ครับ
คือกินได้มากที่สุดเลย
ครับ
เรามีรางวัลเป็น แก้วกาแฟของมูมิง
ข่าวนั้นนะครับมัน
มูมิงเนี่ยเฉพาะแก้วกาแฟก็เกือบ 2,000 บาทนะใบหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
มีนักเรียนแพทย์ คุณหมอผู้หญิง
อืม
ยังเป็นนักเรียนแพทย์อยู่นะกินไป6ขา6ขาครึ่งอ่ะ
เออ ครับ
เฮกันหมดเลย <laughs> ก็ปกติไอ้ปูเนี่ยขาเดียวก็แทบจะแบบ
ได้
นี่แล้ว
ปูจริงๆปู
แต่วัยรุ่นเนี่ยทานได้เยอะ
อย่างปู阿拉斯ก้าขาโตๆเนี่ย
มันหวาน
ตัวผมเองตอนไป阿拉斯ก้าเนี่ยทานได้แค่2ขาผมก็อิ่มแล้วอะนะครับแต่ว่าตอนที่ไป阿拉斯ก้าเนี่ยมีพี่สมศักดิ์
อ่า ได้กี่ขา
4ขา
สี่ขา
เป็นคนทานได้4ขาแต่ว่าปู阿拉斯ก้าเวลาขาโตๆมันโตจริงๆ
ครับ
นะครับแล้วพูดแล้วก็น้ำลายไหลนะมันเนื้อปูเนี่ยมัน <coughs> โดยเฉพาะปูสดๆที่เขาเพิ่งจับขึ้นมา
บางท่านนะ
เราต้มให้ทานสดๆเนี่ย
บางท่านบอกว่าหลังจากที่กินปูรัสก้าแล้วเนี่ยกลับมาเมืองไทยไม่ทานอะไรอีกเลยที่เป็นปูเพราะว่าจะรักษาความฟินข
มันเนื้อมันหวาน
องปูรัสก้าเอาไว้
ครับแล้วก็โดยเฉพาะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของไทยที่เราแบกไปด้วยเนี่ยนะครับโหอร่อยอย่าบอกใครนะครับอันนี้ก็เป็น
ครับอันนี้ก็คือเดินทาง
เดินทางเดือนตุลาคมนะครับถึงพฤศจิกายนนะครับซึ่ง
ตุลา ครับ
ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับไปชมแสงเหนือด้วยกันนะครับทีนี้ก่อนที่จะจบรายการพี่เกิงพกไปทุกที่พกไป ทุกแห่งคือผมไปที่ไหนก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะไป阿拉斯ก้าไปชมกำแพงน้ำแข็งที่ญี่ปุ่น
อ่า
แต่ว่าทุกที่ในโลกเนี่ยมันมีแดดแล้วเวลาเราไปเที่ยวแดดแรงๆเนี่ย
ครับ โอ้นี่ผมดำกลับมาเนี่ยที่รัสเซียเนี่ย
แต่อันนี้มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นซันสกรีนสำหรับใช้ทาหน้านะครับสามารถทาหน้าได้แล้วก็ข้อดีของมันก็คือว่า เวลาทาแล้วเนี่ยมันจะซึมลงไปสู่ผิวหน้าได้อย่างรวดเร็วมากนะครับคือ
ครับ
สำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยสามารถทาเสร็จปุ๊บ ลงรองพื้นหรือลงเครื่องสำอางต่อได้เลยนะครับก็สามารถสั่งซื้อมาได้นะครับเราขายอยู่ที่ราคา650 บาท
ครับ
แต่ช่วงนี้นะโปรโมชั่น
อืม
เหลือเพียงแค่550 บาทแล้วก็ถ้าท่านไหนสั่งมา3หลอดขึ้นไปค่าจัดส่งฟรีทั่วราชอาณาจักรนะครับก็ขายดิบขายดีพี่ปองอัญชลีไพลีรักเนี่ยชอบมากครีม
ครับ
<laughs> กันแดดของชิลเนี่ยบอกว่าทาแล้วเนี่ยคือพี่ปองแก แกต้องแต่งหน้าด้วยไงพอแกทาครีมกันแดดปุ๊บเนี่ยแกบอกมันแต่งหน้าได้ทันทีเพราะว่าเนื้อครีมมันซึมซับลงไปสู่ผิวหน้าได้อย่างรวดเร็วนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาชวนเที่ยวกันต่อนะครับวันนี้เนี่ยผมกับพี่เจริญสมทรัพย์ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมพี่จะเดินเลยเหรอ
เนี่ย คุณไป阿拉斯ก้าถูกไหม
ครับผมไป 阿拉斯ก้ามาครับ
阿拉สก้าอยู่นี่นะ คุณดูปลายสุดของฝั่งเนี้ย <laughs> ปลายสุดของฝั่งเนี้ยก็คือรัสเซีย
อ๋อพี่ตะเกียบเตะไฟ
<laughs> เอาไม้คัด